สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับการเรียนรู้พระคัมภีร์เพื่อการนำมาใช้นะครับในการดำเนินชีวิตติดตามองค์ผู้เป็นเจ้าในความเชื่อของเราวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับพี่น้องครับเรายังอยู่ในหัวเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการบังเกิดใหม่ในพระเจ้านะครับเป็นประสบการณ์ที่ทุกคนจะต้องผ่านประสบการณ์นี้ในการเข้ามาสู่แผ่นดินของพระเจ้านะครับ เอ่อ เรายังคงแบ่งปันกันอยู่ในประเด็นที่บอกว่าผลแห่งการบังเกิดใหม่นะครับมีผลอะไรเกิดขึ้นบ้างก็ได้แบ่งปันพี่น้องไปเมื่อวานนี้ก็มีสามประการนะครับอยากจะสรุปคร่าวๆ ผลของการบังเกิดใหม่หรือว่าผลแห่งการบังเกิดใหม่สามประการเมื่อวานนี้ประการที่หนึ่ง เราเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเป็นที่ประทับของพระเจ้า ประการที่สอง ผู้ที่บังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณอย่างแท้จริงนะครับไม่อยู่ใต้เนื้อหนัง เรายังอยู่ในเนื้อหนังยังมีเนื้อหนังนะครับมีความปรารถนาความต้องการต่างๆแต่ว่าไม่ได้อยู่ใต้อำนาจของเนื้อหนังนะครับ ประการที่สามเราพ้นจากกฎแห่งบาปนะครับกฎแห่งบาปก็คือกฎที่นำชีวิตของ เราไปไปถึงความตายไปสู่ความตายเราพ้นจากกฎนั้นแล้วนะครับโดยพระเยซูเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าอันนั้นเป็นสามประการที่ได้แบ่งปันกับพี่น้องผลแห่งการบังเกิดใหม่นะครับแล้วก็วันนี้ก็อยากจะนำพี่น้องในการที่จะได้เรียนรู้ด้วยกันอีกต่อไปมีอีกสามประการนะครับสั้นๆนะครับเพื่อจะไม่ได้ใช้เวลานานเกินไปก็เอาสามประการกันแล้วกันนะครับก็ยังไม่จบนะครับในเรื่องของผลแห่งการบังเกิดใหม่ยังมีอีกหลายวันนะก็ดีเหมือนกันนะครับจะได้ตรวจดูตรวจดูเช็คดูชีวิตของเรานะครับวันนี้ก็มีผลแห่งการบังเกิดใหม่อีกสามประการนะครับแต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้พระคำของพระเจ้าเพิ่มเติมในวันนี้นะครับเราจะร้องเพลงด้วยกันหนึ่งบทเพลงนะครับนมัสการพระเจ้าในเพลงชีวิตคริสเตียนบทที่แปดสิบห้านะครับชื่อเพลงว่าพระเยซูเปรียบดังศิลานะครับให้เราร้องเพลงด้วยกันนะครับนมัสการพระเจ้า พระเยซูเปรียบดังศิลา ซึ่งกำบังข้าให้พ้นภัย พระโลหิต และน้ำหลั่งไหล ออกมาจากสีข้างพระกาย เป็นฤทธิ์เดชชำระบาปข้า ให้หลุดโทษพ้นบาปนานา อันคุณงามความดีของข้า ความร้อนรนหรือความอดทน หรือน้ำตาที่ไหลพรั่งพรู ไม่ทำให้บัญญัติสมบูรณ์ มีแต่พระเยซูองค์เดียว ยกบาปโทษให้พ้นมลทิน ข้าไม่มีอะไรติดมา รู้สึกอายเมื่อพึ่งกางเขน ขอพระคุณช่วยข้าพ้นอายขอทรงโปรดเมตตาปราณี ข้าเร่งไปอย่างน้ำผู้ลาย โปรดล้างข้า ไม่คงตาย เมื่อกำลังอำลาโลกลา เมื่อวิญญาณออกจากกายา แล้วขึ้นไป ยังโลกภายหน้าที่บัลลังก์ตัดสินประชา พระเยซูเปรียบดังศิลา ทรงบังคับพ้นภัยนานา ขอบคุณพระเจ้านะครับพระเยซูเปรียบดังศิลา บังข้าพ้นภัยนานา ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเป็นพระคุณของพระเจ้าที่ได้ทรงโปรดประทานให้แก่มนุษย์ทั้งหลายผู้เป็นคนผิดคนบาปได้มีโอกาสในการที่จะได้รับการอภัยโทษบาปชำระให้พ้นจากมลทินบาปทั้งสิ้นและค่าจ้างของของความบาปขอบคุณพระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้ช่วยให้รอดผู้ได้เสด็จเข้ามาในโลกนี้และพระองค์ได้ทรงสำแดงความรักของพระบิดา ถึงขนาดยอมสิ้นพระชนม์เพื่อ ไถ่ความผิดบาปให้แก่มนุษย์ทั้งหลาย การมีชัยชนะเหนือความตายเป็นเหตุให้ทั้งหลายมีความมั่นใจในการที่จะเชื่อวางใจเชื่อพึ่งพาอาศัยในพระเจ้าพระองค์ทรงเปรียบดังศิลาที่ป้องกันที่มั่นคงในชีวิตของเราทั้งหลายทุกคน อธิษฐานขอพระพรพระเจ้าให้ทั้งหลายมีความเข้าใจมากขึ้นชัดเจนในพระคำของพระเจ้าที่จะสอนให้เราทั้งหลายรู้ว่าการบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณนั้นมีอะไรเป็นผลบ้างต่อจากนี้ไปขอทรงอวยพรพระคำของพระองค์อธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูเจ้าอาเมน ครับขอบคุณพระเจ้านะครับเรามีโอกาสได้ร้องเพลงนมัสการพระเจ้านะครับจริงๆแล้วเนื้อเพลงก็เป็น ความจริงที่มาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับผู้ประพันธ์ก็มักจะเอาจากพระคัมภีร์นะฮะมาประพันธ์ไว้นะครับขอบคุณพระเจ้านะครับพวกเราได้นมัสการพระเจ้าก็มี เอ่อเรามีหลาย หลายเพลงหลายลักษณะนะครับนะเพลงไทยก็มีเพลงชีวิตคริสเตียนนะครับก็มีหลายแบบขอบคุณพระเจ้าเราสามารถที่จะเลือกใช้ได้ทุกแบบในการนมัสการพระเจ้านะครับได้เรียนรู้ได้ด้วยนะครับเอาละครับเรามาติดตามเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในวันนี้นะครับในประเด็น ผลแห่งการบังเกิดใหม่นะครับก็วันนี้มีอีกสามประการนะครับถ้ารวมเมื่อวานก็จะเริ่มประการที่สี่นะครับ ประการแรกในวันนี้นะครับผลแห่งการบังเกิดใหม่ คืออะไร ในพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อสองข้อนี้พี่น้องท่องจำได้อย่างดีแน่นอนนะครับ พระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อสองอย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ นะครับพระคัมภีร์ ได้ชี้ให้เราได้เห็นว่าเราควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับก็คือว่าอย่าประพฤติ นะการกระทำการประพฤติแม้แต่แนวความคิดนะครับเพราะว่าความคิดก็นำไปถึงการประพฤติ ตามอย่างคนในยุคนี้นะครับในยุคนี้ก็คือยุค ที่มนุษย์ ล้มลงในความผิดบาปใช่ไหมครับจริงๆแล้วก็ นานมาแล้วทีเดียวนะครับจนถึงทุกวันนี้นะฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าในยุคเรียกว่าโลก วิวัฒนาการมากนะพัฒนามากก้าวหน้ามากนะครับแต่ว่าชีวิตของมนุษย์นั้นไม่ได้พัฒนาในทางที่ดีขึ้น นะ นะครับกลับแย่ลงด้วยซ้ำไปนะครับศีลธรรมต่างๆเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงบอกว่าอย่าประพฤตินะอย่าประพฤติ นะครับอันนั้นประการแรกในข้อนี้นะหมายว่าเราต้องคิดถึงเรื่องการประพฤติในโลกนี้ก่อนจัดการกับเรื่องพฤติกรรมในลักษณะนั้นก่อนนะฮะ นั้นถ้าใครยังรู้สึกว่าชอบนะชื่นชอบในเรียกว่าวิถีชีวิตแบบโลกนะโลกียวิสัยนะครับยังชอบยังติดนะยังยังนิยมนะ ก็การเปลี่ยนแปลงก็จะไม่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะฮะเพราะว่าเราจะเราจะไม่หันมาคิดถึงอีกมุมหนึ่งนะ นั้นพระคัมภีร์จึงบอกว่าอย่าประพฤติแบบนั้นแต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจนะครับจงรับการเปลี่ยนแปลงคือพระเจ้าพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าพระเจ้าเข้ามาใช่ไหมครับเป็นผู้ ครอบครองอยู่เป็น นั่งในบัลลังก์ในชีวิตของเรานะฮะเป็นพระวิหารของพระเจ้าพระเจ้าสถิตอยู่ นะครับแล้วอุปนิสัยก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับนั้นในประเด็นนี้นะครับในประการนี้คนที่บังเกิดใหม่แล้วนะครับได้รับการเปลี่ยนแปลงภายใน ได้รับการเปลี่ยนแปลงภายในเพื่อจะไม่ประพฤติตามอย่างชาวโลกต่อไป นะครับคนที่บังเกิดใหม่มีผลก็คือได้รับการเปลี่ยนแปลงภายในมีอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่า แม้ว่าผู้ที่บังเกิดใหม่แล้วนะครับไม่ได้สำแดงความเชื่อออกมาอย่างสมบูรณ์ในทันทีทันใด นะครับพี่น้องไม่ใช่ว่าพอเรารับเชื่อพระเยซูปั๊บก็เปลี่ยนแปลงทันทีทันใดนะเป็นแสดงผลถึงความเชื่อออกมาเลยชัดเจนเลยนะฮะจากขาวเอ่อจากดำก็เป็นขาวจั๊วะเลยไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ แต่ว่าเขามีรากฐานแห่งความเชื่อในตัวนะครับมีรากฐานแห่งความเชื่อที่อยู่ในตัวนะครับคือถูกสร้างใหม่เนี่ย เขาเพียงแต่เขาเพียงแต่เริ่มต้นชีวิตใหม่นะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่เหมือนกับทารกอ่ะพี่น้องเหมือนกับต้นไม้เล็กๆหรือว่าทารกที่เพิ่งแรกเกิดนะฮะแล้วก็จำเป็นที่จะต้องอะไรครับมันจำเริญขึ้นค่อยๆจำเริญขึ้นเหมือนต้นไม้เหมือนทารกเหมือนคนเรานะเมื่อเกิดแล้วก็ค่อยๆจำเริญขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ คนที่ บังเกิดใหม่ในพระเจ้าก็เช่นกันนะครับพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยให้เรามีชีวิตใหม่แล้วและชีวิตใหม่นั้นน่ะมันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงจำเริญขึ้นเติบโตขึ้นจำเริญขึ้นฝ่ายจิตวิญญาณ นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะจำเริญขึ้นนั้นเนี่ย พี่น้องก็ทราบใช่ไหมครับว่าเอ๊ะมันจะจำเริญขึ้นได้อย่างไรเหมือนกับต้นไม้หรือเหมือนกับเด็กๆอ่าหรือว่าสัตว์เลี้ยงก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับที่มันจำเริญขึ้นมันจำเริญขึ้นโดย แน่นอนนะครับคือไม่ได้ปล่อยไปตามเวรตามกรรมแน่นอนนะฮะ นะแต่ว่าชีวิตของคนนั้นที่จะจำเริญขึ้นนั้นต้องได้รับการดูแลนะครับพระคัมภีร์ก็ได้สอนเรามากเรื่องการดูแลนะครับเนาะ เพราะนั้นในกระบวนการในการดูแลให้จำเริญขึ้นเนี่ยก็มีอะไรครับผู้ดูแลนะหรือว่าผู้เลี้ยงก็ได้หรือพี่เลี้ยงอะไรแล้วแต่เราจะเรียกนะครับก็คือผู้ที่ดูแล หรือ หรือเราจะคิดถึงผู้อภิบาลหรือว่าศิษยาภิบาลนะก็เป็นเหมือนผู้เลี้ยงผู้ดูแลนะครับเพราะนั้นเราจำเป็นต้องมีผู้ดูแล นะวันนี้พี่น้องมีผู้ดูแลไหมครับ มีใครที่ เอาใจใส่มาดูแลเราไหมคนที่เคยนำเรามาเชื่อมาหาพระเยซูตอนนี้เขายังมาติดตามดูแลเราไหม นะครับเรามีผู้นำในคริสตจักรที่เป็น พี่เลี้ยงคอยดูแลเราไหมเราเรามีผู้ดูแลไหม นะครับนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญและผู้ผู้ดูแลนั้นต้องมีคุณลักษณะที่ดีด้วยนะครับที่จะมีชีวิตก็ดีหรือมีถ้อยคำมีคำแนะนำในการดูแลที่ดีนะครับอันนั้นก็ประการที่หนึ่ง ในในในเรื่องนี้นะครับต้องมีผู้ดูแลเพื่อให้เติบโตขึ้นนะในเวลาเดียวกัน เราซึ่งเป็นเหมือนลูกแกะนะเหมือนแกะนะเมื่อมี ผู้เลี้ยงเรามีแกะเมื่อเรามีแกะเราเป็นแกะเราตามผู้เลี้ยงหรือเปล่าอันนั้นก็สำคัญด้วย บางทีคริสตจักรก็ไม่ขาดผู้เลี้ยงไม่ขาดผู้ดูแลนะแต่ว่าแกะอาจจะไม่ชอบใจอาจจะไม่พอใจก็เป็นไปได้นะนั้นปัญหาที่ มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆในคริสตจักรนะครับ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างแกะกับผู้นำนะเกิดขึ้นบ่อยๆนะผู้นำก็คือศิษยาภิบาลกับสมาชิกอาจจะมีปัญหากันบ่อยๆไม่พอใจขัดเคืองโอ้สารพัดหลายเรื่องนะคือมันเป็นเรื่องที่ เราจะต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกันในการอยู่ร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้น ในขบวนการในการที่จะทำให้เติบโตขึ้นนี่นะฮะเปลี่ยนแปลงใหม่เนี่ยต้องได้รับการดูแลเนาะนั้นมีผู้ดูแลแล้วก็แกะก็ต้องยอมรับการดูแลยอมอภิบาลนะครับถ้าไม่ยอม นะไม่ฟังไม่ตาม ก็แน่นอนนะครับมันจะเติบโตขึ้นไม่ได้นะและถ้าผู้เลี้ยงไม่ทำหน้าที่ในการดูแลเอาใจใส่อย่างแท้จริงก็แน่นอนนะครับลูกแกะเหล่านั้นก็จะหลงหายไปแล้วก็อาจจะ เสียหายนะฮะ ชีวิตได้ทิ้งความเชื่อได้ไม่เติบโตขึ้นก็หลงตามโลกไปก็เป็นได้นะครับเพราะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงรักฝูงแกะนะฮะรักรักผู้เชื่อนะครับพระองค์ก็จะเรียกว่าแกะของเราลูกแกะของเรานะเพราะนั้นพระองค์ก็กำชับเปโตรกับเหล่าสาวกนะครับให้เขาที่จะดูแลแกะนะฮะในพระธรรมยอห์นใช่ไหมครับบทที่บทท้ายนะครับข้อยี่สิบเอ็ดบทยี่สิบเอ็ดนะครับบอกว่าเจ้ารักเราหรือเจ้ารักเราหรือนะ พระเยซูถามเปโตรนะครับ และพระองค์ก็มอบหมายหน้าที่ให้กับเปโตรที่จะดูแลแกะลูกแกะนะฮะเอาใจใส่นะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ ควรจะเกิดขึ้นในชีวิตของผู้บังเกิดใหม่นะครับก็คือ ได้รับการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงภายในได้รับการเปลี่ยนแปลงโดยพระเจ้ามีฐานแห่งความเชื่อที่พระเจ้าบรรจุไว้ หรือว่าพระวิญญาณพระเจ้าประทับอยู่นะฮะแล้วก็ ในขบวนการแห่งการที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสำแดงออกมานั้นต้องใช้เวลาและก็ขบวนการการเลี้ยงดูนะครับก็ขอพระเจ้าช่วยให้มีขบวนการนั้นเกิดขึ้นนะในชีวิตของเรา บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยอาจารย์ระดับนี้ไม่ต้องละผู้เลี้ยงไม่ต้องผู้เลี้ยงไม่ต้องละไม่ต้องการพี่เลี้ยงละพี่น้องครับต่อให้เราเป็น เป็นเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้มีความรู้เป็นผู้รับใช้มีประสบการณ์มากขนาดไหนก็ตามเราก็ยังต้องมีผู้ที่คอยเขาเรียกว่าเดินไปด้วยกันกับเรานะครับเพราะฉะนั้นไม่มีใครที่เข้มแข็งที่สุดจนไม่ต้องมีไม่ต้องการใครไม่ใช่นะครับแม้ว่าเราจะเป็นผู้นำแม้ว่าเราจะเป็นผู้รับใช้ก็ยังต้องการนะครับต้องการผู้ที่จะอยู่กับเราช่วยเรานะครับประการที่สองนะฮะผลแห่งการบังเกิดใหม่ในวันนี้อยู่ในพระธรรมโคโลสีบทสามข้อที่สิบครับ และได้สวมวิสัยมนุษย์ใหม่ซึ่งกำลังสร้างขึ้นใหม่ตามพระฉาย ขององค์ผู้พระผู้สร้างให้รู้จักพระเจ้าอันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับเป็นเรื่องของการกระบวนการการสร้างใหม่นะครับตามแบบพระฉายของพระเจ้าให้รู้จักพระเจ้าอันนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับบอกว่าผู้ที่บังเกิดใหม่แล้วนะครับกำลังได้รับการ สร้างนะให้มีความรู้ตามแบบพระฉายของพระเจ้าพระผู้สร้าง ให้มีความรู้นะครับผลในการบังเกิดใหม่นั้นเป็นการเจริญก้าวหน้าจิตใจของผู้เชื่อนะครับก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงทุกๆวันจนกระทั่งกลายเป็นเหมือนพระเจ้าพระผู้สร้าง นะครับให้เรามีความรู้ นะให้มีความรู้แล้วก็ในที่สุดแล้วก็ในความรู้นั้นนะครับก็ไปสู่การพัฒนาชีวิตนะครับจนเป็นตามแบบพระฉายก็คือตามอย่างขององค์ผู้เป็นเจ้านะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับเราทั้งหลายก็กำลัง ได้รับการเรียกว่าเรียนรู้ถึงพระเจ้านะอยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆนะครับผู้ที่บังเกิดใหม่นะครับก็เรียนรู้นะครับตามแบบพระฉายของพระเจ้า วันนี้เราได้เรียนรู้ไหมครับพี่น้อง นะที่จะพัฒนาชีวิตที่จะดูแลจิตวิญญาณของเรานะเรียนรู้จากพระเจ้ามากขึ้นนะครับ นะหรือว่าเราไม่ได้สนใจในการที่จะเรียนรู้ถึงพระเจ้าเลยเชื่อแล้วก็เชื่อเลยนะเชื่อแล้วก็จบอยู่แค่นั้นนะแล้วก็ไม่ได้ใช้วิถีชีวิตในแต่ละวันแต่ละวันกับพระเจ้าไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้สัมผัสอะไรพระองค์เลยนะรู้แต่ในพระคัมภีร์แต่ว่าไม่ได้รู้จริงๆว่าเมื่อมีชีวิตที่ดำเนินกับพระเจ้าแต่ละวันแต่ละวันนะครับการใช้เวลากับพระเจ้านั้นเป็นอย่างไรบ้าง ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เรียนรู้นะครับแต่ว่าผู้ที่บังเกิดใหม่นะครับก็ได้สวมวิสัยมนุษย์ใหม่นะครับแล้วก็ พระเจ้าก็เปลี่ยนแปลงสร้างเราแล้วก็ให้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นนะครับผู้ที่บังเกิดใหม่ก็เรียนรู้จักพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นนะครับไม่มีที่สิ้นสุดนะครับพี่น้องอันนี้อ่าก็นั่นเป็นประการที่สองนะครับ ประการสุดท้ายผลแห่งการบังเกิดใหม่จากพระธรรมโรมบทที่แปดข้อห้า นะครับโรมบทที่แปดข้อห้า เพราะว่าคนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังก็ปักใจสิ่งซึ่งเป็นของของเนื้อหนัง นะครับนี่พูดกลับมาพูดถึงเนื้อหนังอีกทีหนึ่งนะผู้ที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังก็ปักใจที่เป็นเนื้อหนัง แต่คนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายพระวิญญาณก็สนใจในสิ่งซึ่งเป็น พระวิญญาณ นะครับมีสองอย่างที่เราพบที่นี่นะเนื้อหนังกับอะไรครับกับพระวิญญาณ นะครับเนื้อหนังกับพระวิญญาณ อันนั้น ผลที่เกิดขึ้นนะกับ จิตใจนะที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องมันก็เกี่ยวข้องกันนะนั้นถ้า ใจเนี่ยนะอยู่กับเนื้อหนังเนี่ยปักใจเนี่ยนะ ก็ก็อยู่ฝ่ายเนื้อหนัง อาการของเนื้อหนังก็แสดงออกมานะครับแต่ผู้ที่ นะครับปักใจหรือว่าสนใจเรื่องฝ่ายวิญญาณนะก็มีเกี่ยวข้องกับเรื่องของพระวิญญาณออกมาในวิถีชีวิตนะครับนั้น ใน ประการนี้นะครับ ผลของการบังเกิดใหม่นี่ก็คือความนึกคิดของผู้ที่บังเกิดใหม่เป็นความนึกคิดนะครับล้วนแต่เกี่ยวข้องกับฝ่ายวิญญาณจิต คือเขานึกคิดและสนใจแต่สิ่งซึ่งเป็นของฝ่ายพระวิญญาณเสมอ โอ้อันนี้พี่น้องขอให้ พยายามเข้าใจให้ถูกต้องนะครับ ไม่ได้หมายความว่าโอ้ยอาจารย์ถ้างั้นก็ไม่ต้องทำมาหากินแล้ววันๆก็นั่งใคร่ครวญแต่เรื่องจิตวิญญาณสนใจแต่เรื่องพระคำของพระเจ้าแล้วก็ภาวนาอธิษฐานคร่ำครวญอยู่ใคร่ครวญอยู่แบบนั้นนะแล้วก็ไม่ต้องทำมาหากินเลยเหรอ ไม่ใช่นะครับพี่น้องคือการการเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของฝ่ายวิญญาณจิตนี่นะครับพี่น้องก็คือในเรื่องของเป้าหมายสูงสุดนะครับในวิถีชีวิตนะครับในชีวิตของเรานะไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้สนใจไอ้เรื่องของการเป็นอยู่เรื่องทรัพย์สินสิ่งของเรื่องของวัตถุทั้งหลายไม่ใช่นะครับเราก็สนใจแต่ว่าความคิดนะฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งของเหล่านี้เพื่ออะไรพี่น้องเข้าใจใช่ไหมฮะในการที่เราจะไปหาเงินมานะครับทำงานเพื่อจะได้มาเพื่ออะไร นะครับมันก็มีสองเป้าหมาย เพื่ออะไรก็เพื่อบำรุง เนื้อหนังมันก็เป็นเป้าหมายแค่นั้นก็คือเรื่องของเนื้อหนังหรือว่าเอามาอวดชาวบ้านนะครับไปคุยโม้โอ้อวดว่าโอ้ประสบความสำเร็จมีเงินมีรถมีบ้านมีลูกสมประสบความสำเร็จอันนั้นก็เป็นเป้าหมายแต่ว่ามันเป็นเป้าหมายเนื้อหนัง นะครับที่ได้มาแต่อีกคนหนึ่งได้มาเหมือนกันนะประสบความสำเร็จเหมือนกันมีเงินเหมือนกันมีชื่อเสียงมีอะไรเพิ่มพูนขึ้นในฝ่ายร่างกายแต่ว่าเขาบอกว่าสิ่งนี้เราใช้เพื่อพระเจ้า เห็นไหมฮะ เพราะนั้นการที่ เราคิดถึงฝ่ายวิญญาณไม่ได้หมายความว่าเราไม่ทำมาหากินอะไรได้แต่ภาวนาอธิษฐานร้องเพลงประกาศข่าวประเสริฐแล้วไม่ต้องทำมาหากินไม่ใช่นะครับพี่น้องแต่หมายความว่าเป้าหมายในชีวิตเขาจะนึกคิดและก็สนใจสิ่งที่เป็น เกี่ยวข้องกับ พระวิญญาณนะครับเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับที่จะให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราซึ่งเรียกว่าเป็นการตอบสนองต่อฝ่ายพระวิญญาณนะครับนั้นการมีชีวิตอยู่เนี่ยอาจารย์เปาโลบอกว่าเพื่อพระคริสต์ นะครับเขาอุทิศเพื่อพระเจ้าเลยนะ นะครับไม่ได้คิดถึงว่าจะต้องโอ้โหนะมีมากมายก่ายกองชื่อเสียงใหญ่โตเป็นที่เลื่องลือรู้จักอันนั้นก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับแต่เป้าหมายของเปาโลก็บอกว่าเพื่อพระคริสต์นะเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เราจะอยู่ในสภาพแบบใด เราก็อยู่เพื่ออะไรครับเพื่อพระคริสต์เพราะว่าอะไรครับความคิดจิตใจเราไม่ได้ปักใจอยู่กับเรื่องเนื้อหนัง เนื้อหนังก็มีเราก็ต้องการที่จะ บำรุงเนื้อหนังร่างกายให้มีชีวิตอยู่ได้แต่ความคิดเป้าหมายเพื่อ ฝ่ายพระวิญญาณฝ่ายพระเจ้าอันนั้นก็คือคนที่บังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณนะครับ เอาละครับนั่นเป็นบทเรียนที่นำมาแบ่งปันพี่น้องวันนี้นะครับสามประการกับผลแห่งการบังเกิดใหม่นะครับ ได้รับการเปลี่ยนแปลงภายใน นะครับแล้วก็ได้ผ่านกระบวนการในการที่จะดูแลเลี้ยงดูรับการดูแลเลี้ยงดูนะครับจนเจริญเติบโตขึ้น การที่สองมีความรู้นะครับตามแบบพระฉายของพระเจ้าและในที่สุดแล้วชีวิตของเราก็เปลี่ยนไป เหมือนพระองค์นะครับ ประการที่สามความรู้สึกนึกคิดจิตใจของเราทั้งหลายเป็นฝ่ายเรื่องพระวิญญาณนะครับเป้าหมายนะฮะพี่น้องนะ เอาละครับมีสรุปที่จะนำมาใช้ <coughs> สรุปนำมาใช้นะครับก็ ให้เรา ว่าสนใจนะพี่น้องนะให้เราสนใจกระบวนการในการที่จะ ดูแลฝ่ายจิตวิญญาณเพื่อเราจะจำเริญขึ้นนะครับอยากให้พี่น้องสนใจเรื่องนี้นะ เราก็สนใจหลายเรื่องเลยในชีวิตของเราที่มันจะจำเริญขึ้นนะนะ ว่าจะเป็นการงานการเรียนของลูกในเรื่องของอนาคตเก็บหอมรอมริบอะไรต่างๆนะครับการดูแลสุขภาพเราก็สนใจนะทุกอย่างเลยแต่ว่าบางทีเราก็ละเลยในเรื่องของการที่จะทำให้ฝ่ายจิตวิญญาณจำเริญขึ้นบางคนบอกว่าโอ้ยฉันไม่หลงหรอกฉันไม่ลืมพระเจ้าหรอกฉันก็มีพระเจ้าองค์เดียวนี่แหละแต่ปล่อยชีวิตแบบว่าไม่ได้จำเริญขึ้นเลยครับพี่น้องดูเอ่อเรียกว่าฝ่ายจิตวิญญาณแล้วก็ไม่มีความสดชื่นเลยนะไม่สามารถที่จะจำเริญแบบเป็นพระพรได้ก็ไม่ตายครับนะไม่ตายหมายว่าแกนแกลนเหมือนต้นไม้นะไม่ตายนะ เพราะฉะนั้นให้เราสนใจนะไม่ว่าเราจะเป็นใครจะเป็นคนเทศคนสอนจะเป็นอาจารย์เป็นผู้นำเป็นผู้ปกครองเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง เราควรจะพัฒนาชีวิต ฝ่ายจิตวิญญาณที่อาจารย์เปาโลบอกว่าให้จำเริญขึ้นใหม่ในทุกๆวันให้เราสนใจนะครับพี่น้องกระบวนการในการดูแลนะครับ หมายความว่าอาจจะดูแลตัวเองยังไง แล้วก็ในเวลาเดียวกันจะมีคนอื่นช่วยดูแลเรายังไงและร่วมมือกันอย่างไรนะ ไม่ใช่แค่การเรียกว่าพัฒนาแค่สมองนะบางคนก็มีสมองใหญ่ขึ้นนะฮะเหมือนกับหัวโตขึ้นเพราะมีความรู้มากขึ้นก็ไปเรียนรู้ไปอะไรเพิ่มเติมไปเรียนได้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีการเรียนไม่ต้องไปสถาบันก็ได้ครับก็เรียนใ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 นอินเทอร์เน็ตก็ได้หรือเรียนโอ้อาจารย์เยอะแยะ จะเอาภาษาไทยหรือจะเอาฝรั่งก็ได้ครับนะก็คือมีความรู้มากพอที่จะสอนสอนใครก็ได้ทั้งนั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าแค่นั้นนะครับพี่น้องแต่ความรู้ที่จะพัฒนาให้เราจำเริญขึ้นในฝ่ายจิตวิญญาณนะครับ ให้เราสนใจนะครับพี่น้อง วันนี้สนใจไหมครับนะ ดังนั้นเวลาคุยกันก็คุยกันเรื่องฝ่ายวิญญาณบ้างนะครับประการที่สองให้เราสนใจเรียนรู้พระเจ้าในทุกๆวันนะครับทุกๆวันนะเรียนรู้พระเจ้าในทุกๆวันนะครับ เอ่อ นะครับไม่ใช่แค่คิดว่าเออฉันจะอยู่รอดไปได้ยังไง <laughs> นะจะเอารอดให้ยุคนี้มันลำบากเหลือเกินจะรอดได้ยังไงนะแต่ว่าต้องเรียนรู้ว่าเอ๊ะพระเจ้านั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็เรียนรู้กับพระเจ้าทุกวันนะครับสุดท้าย วันวันหนึ่งเราคิดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับเราคิดถึงฝ่ายวิญญาณ คล้ายๆกันนะบทเรียนสรุปแล้วก็คล้ายๆกันนั้นเราต้องคิดถึงเรื่องฝ่ายจิตวิญญาณ นะครับมากขึ้นนะฮะ ขอพระเจ้าอวยพรพระเจ้าของพระเจ้าที่ได้เรียนรู้ด้วยกันในวันนี้นะครับและวันพรุ่งนี้เราจะกลับมา พิจารณาเรียนรู้ในประเด็นนี้อีกต่อไปนะครับยังมีอีกหลายประการนะครับผลแห่งการบังเกิดใหม่พี่น้องครับวันนี้ในคริสตจักรก็จะมีโอกาสได้ ร่วมรับพระพรและเป็นพระพรนะครับในช่วงหนึ่งทุ่มตรงเรายังมีไลฟ์สดนะฮะของคริสตจักรสัมพันธ์มโนรมกับการอธิษฐานร่วมพลังกันนะครับมีหัวข้อ ที่อยากจะนำเสนอพี่น้องนะครับมีมาบ้างแล้วหลายหัวข้อแล้วก็ถ้าพี่น้องท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะให้พี่น้องได้มีโอกาสได้อธิษฐานเผื่อนะครับก็ขอแจ้งความประสงค์ของมาได้เอาของพี่น้องมาได้นะครับในไลน์คริสตจักรก็ได้หรือว่าไลน์ส่วนตัวของศิบาลนะครับหรือจะโทรศัพท์มาก็ได้นะครับเพื่อเราจะมีข้อมูลของท่านในการอธิษฐาน แต่ถ้าไม่มีข้อมูลนะครับก็จะอธิษฐานรวมๆไปนะครับตามที่พระคัมภีร์ได้สอนเราว่าเราควรจะอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันอย่างไรนะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับ ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยกับพี่น้องทุกทุกคนนะครับแล้วว่าวันพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง เอ่อขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนิดหน่อยกันแล้วกันนะครับก็ในเรื่องของคริสตจักรสัมพันธ์ภาคกลางที่ว่าจะมีค่ายนะครับในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ตุลานะฮะก็อย่างที่ประชาสัมพันธ์ไปแล้วก็พี่น้องครับท่านใดที่สนใจที่จะสนับสนุนค่ายโดยการ สนับสนุนซื้อเสื้อนะครับเสื้อเสื้อค่าย <laughs> เสื้อค่ายนะครับตัวละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับข้าพเจ้าก็ได้ส่งแบบลงไปในไลน์กลุ่มคริสตจักรแล้วนะฮะรวมถึงแบบฟอร์มในการสั่งซื้อนะครับพี่น้องก็คลิกเข้าไปนั้นก็ตอบนะฮะในนั้นได้เลยนะครับก็เดี๋ยวมันจะลิงก์ถึงกันเองนะพี่น้องก็สั่งเสื้อได้เลยนะเบอร์อะไรไซส์อะไรนะจะจ่ายเงินอะไรยังไงก็ติดต่อได้เลยนะครับนั่นก็จะช่วยให้รวดเร็วขึ้นนะครับไม่ต้องผ่านผู้กลางแล้วนะก็ทุกคนสามารถที่จะทำได้นะครับและถ้าใครทำไม่ได้นะฮะก็แจ้ง คุณป้างนะฮะคุณป้างก็จะช่วยพี่น้องได้นะครับในเรื่องนี้นะครับว่าคุณป้างก็เป็นคณะกรรมการ คนหนึ่งใน ภาคกลางอยู่แล้วนะครับก็จะประสานงานได้ดีสะดวกนะฮะก็ฝากไว้นะครับขอบคุณพี่น้องที่อธิษฐานเพื่อ ในเรื่องของการปรับปรุงสถานนมัสการนะครับเมื่อวานนี้ก็ ท่านอาจารย์สมภพอาจารย์รัชนีนะครับนำช่างมานะฮะตามโครงการที่เราเสนอพี่น้องให้อธิษฐานเผื่อนะครับเราได้เทปูนนะฮะแล้วก็เรียบร้อยดีนะครับก็แม้ว่ามีฝนบ้างเมื่อวานนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เรียบร้อยดีมี ที่โดนน้ำฝนบ้างเล็กน้อยก็ซ่อมแซมได้อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ทางฟากซ้ายนะครับทางติดสหกรณ์นะฮะของเราก็เรียบร้อยดีนะครับมีปูนตั้งแต่ห้องครัวนะฮะเราเทใหม่ไปจนถึงตรงลานแดงนะครับก็เรียบร้อยขอบคุณพระเจ้าเดี๋ยวถึงเวลาที่เราเปิดนมัสการเราก็จะมี ที่สวยงามขึ้นนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เราพบกันสวัสดีครับ